รอยยิ้มคือของท่านผลงานคือของเรา รอยยิ้มคือของท่านผลงานคือของเรา ผลงานยิ่งใหญ่อลังการอลังการและอลังการ
มันผู้ใดเฮ็ดให้กะเทยห้องไห้ บัดมันตายสิกลายเป็นสัมภเวส
โอ้บอกได้เนี่ย แม่
ี ไข่หำสียันยันทรมานอีหลีโคยเหลือทอนิ้วก้อย ห้องให้ไผซอย ว้าย ยังสุกมาใส่กูอยู่
แม่นี่หาอะไรล่ะแต่งเป็นผีเนี่ย
ยังคนชิงลูก
ใส่แม่เบื้องหน้ากันนะ โอ้
โอ้
ลาให้แม่บอกอันนึงซะ ตามจริงไม่ต้องใส่หน้ากากก็ได้เด้ ออกมาหนาสดก็คือผีโอ้ยดีหาพอมันอย่างเดียวนี้
ผีอีหลี
เสียงเสียงหยังสู
โอ้ยกูจะจับสีตากแดดจักบาทเลยเนี่ย นะ ลาไม่ต้องแต่งหน้าก็ได้เด้ลูก ค่อยเรียนเป็นผีตีผีเป็ด ว้ายผีเป็ดพ่อผีเป่า ว้าย โอ้ยหาแดกใส่มึงเอ้ยเนาะ
มันมีแต่แนวเป็นตายานแต่สูมือนี่
กูก็เลยเตือนอีหลี
เย้กูได้พ่อเด้อกูได้พ่อกูจกหีผีมึงมวนกรุบดิ หีผีถือคือหีคนบ่สู
เออกับมีสองงี้เพื่อกันหละกับพี่ปอบ
สิมีหมอยบ่หีผี
โอ้ย
กับคนตายแล้วก็จังไปเป็นผีแหม
ผีบ้านเมียมาไหนมีหมอยไฟเผาบ่แห้งหรอแม่
กันนั่นละ
เออ
ไฟเผาหล่ะมันสิมีหมอยว่าสันดอก
เออ
โอ้
วายหีผี
เป็นตายาน
เป็นตายานก็หีคนเออ
เป็นตายานเหลือเกิน
ตั้งแต่ตั้งแต่ว่าถ้าแต่ตายกันยังเป็นตายานอยู่
ผีบ่
อีปี
มามามา
มันหยังอีกโอ้
ไม่หยังอีกบัดนี้เอามันหลายตัวปะนั่นติดตลกเขา
ผีบ่ มันจูงผีมาอีกสิ
ไม่หยังอีก
งู
ฟ้าน่ะ
งู งู
มันตอดมันตอดกูมันตอดกูปวดเออ
เฮ้ บ่แม่นงู
เอียกัน
งาไม่แหง
เออสะเพาะกูบ่ปวด
เอามันไผล่ะฮะนี่
กูหูเราผีตัวนี้นะแม่
ที่ตัวไหนตัวดิ
ผีหัวหน้า
มาหัวหน้าหัวหน้ามาเร็วหัวหน้า
มันเป็นตะแกตาแดงแต่ขันว่าตาสัญญาณข่าวสารบ่ละสู
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว
หัวหน้าเจ้าจงย่างน้ำกลนข่อยดิ
อันนี้มันเป็นการแสดงมึงสิเมื่อนกูหัวหน้าบ่ได้เด้
หัวหน้าใดเดี๋ยวนี้ให้กูถามสุกกันนะหัวหน้าใด
ไม่เอิ้นหัวหน้าติ
เออบ่อย่าเอิ้นกูหัวหน้าอย่าอย่าอย่าเอิ้นกูหัวหน้ามันมันเป็นหัวหน้าเวลานี่คือบนเวทีมันคือการแสดง
อ๋อ บนเวทีใบเอิญหัวหน้าพระสันตะค่ะ
แมน
มึงมึงเบาเองได้อีนุ
มึงเอาเองเด้
ว่า
มึงมั่นใจแล้วมันบอกอีหนู
เอา เอิ้นเอิ้นกูนูซื่อๆก็ได้อย่าใส่อีถอ
เอาตี
ว่าอีติ
ป้า
กะว่าบ่ถือเนาะ
ว่ามันตลกไหมมันตาใส่มา
แพ้
ฮ่าฮ่าฮ่า
สมัครที่สนอก
มึงได้ยินเสียงหยังบ่
ได้ยินเลยเนาะ
กูก็ได้ยินอยู่
จะว่าเสียงหยัง
อันเข้าเจ้ายืนอยู่นำกันสามคนดิแพ้
เอาเจ้าคือหู
กูคิดว่า
เจ้าตาบอดคิดเดียวเห็นว่ะ
กูขึ้นมาซื้อ
อันนั้นไฟทองยองใหญ่เด่นเจ้าต้องไฟทองยองใหญ่เด้เจ้าต้องความเคารพเพิ่นนี่
แมนแล้วเป็นตลก
ไฟท้องตี
เออ
แม่ไฟสวัสดีครับ
อยู่พี่
เอาตี
พี่ทั้งพี่
โอ้แม่ไฟสวัสดีครับ
พี่พี่เออ
แล้วเป็นตลกโบราณปลาล่ำ
ค่ะ
เออ
ปลาล่าผู้นี้นี่บ่ธรรมดา
แม่ไฟ
ตี
เจ้าหูจักว่าเราดังก็ยัง
โอ้ไม่ใช่ไฟอันผู้ไรสดดีๆนะบ่
เออนั่นละนั่นละนั่นละ
โอ้ผู้รถผู้เลี้ยงหมา บักหลงนะบ่
เออ แม่นบักหลงละ
บักหลงอันเอาขาใกล้ข้อเราสมือนะบ่
เออนั่นละ
โอ้
ปาดพ่อได้อยู่น้ำกันก็จะหูจักดีแท้
เราเป็นมิ เราคิดว่า
ค่อย ค่อยคิดว่า
มึงอยู่ขอนแก่นปุ่นจะเด้
อันนี้ อันนี้เจตุนเนี่ยเจตุน
เตียตุน
เอกเอกเอกวิศักดิ์ไหมเอกวิศักดิ์
เอกวิรศักดิ์
เออเจ้าจักวะ
มาแต่พอมึงใส่
โอ้ยได้ยินเสืออยู่เอกวิรศักดิ์นะบ่
เออเออเออ
เออเออเออเอกวิรศักดิ์อันผู้ขายลอตเตอรี่สองงวดเจ๊งนะบ่
เออนั่นละ
มึงเก่งยี่หลีติตุน
พอเจ๊งละแม่มันแพ้เขาเลยบ่
โอ้ย
เจ้าก็หูจักว่าสองงวด
ขาย
เศร้าซื้อ
จริง
กูคิดว่า
เก่งมาแต่แม่
อ่า อันนั้นอันนั้นซุปแด้ปฐมนี่มาแต่ปฐมมาแต่ปฐม
เอา เรามาจากปฐมติ
เออเออ
เออ
อันแม่แด้วะติ
เออ
แมน
ไม่เงี้ยแด้ผู้เราขี่รถเก๋ง
เออขี่รถเก๋งนั่น
เออกูเบิ่งใน ยูทูบ แล้วว่าเราขี่รถเก๋ง
เออเออ แมนแมน
แล้วเติมน้ำมันขวดนะแม่นบ่
จะ ขี่รถเก๋งยังอีเติมน้ำมันขวดเดี๋ยวนี้
เอาจักแล้วกูเห็นเราไปเติมน้ำมันขวดเนาะ
เอาแล้วงามแต่ได้ไม่ได้แล้วงามแต่ได้
งามอยู่ติ
งาม
เออกูกะว่าเรางามนั่นล่ะ
เอ อ
เอาคือเห็นคือหูเดี๋ยวนี้
กูคิดว่า
ตายในแม่นอกูศูนย์
รูปพันสันฐานเคยเห็นปะ
รูปประพันธ์สันฐานไม่ได้ติ
เออ
หัวคือพ่นปวกนี่ล่ะกูว่า
นั่น
แม่มึงมันแม่ที่ดีบ่
อีหลีบ่จังสี่บ่
อีหลีอีหลี
อ่ะเจ้าคือ
เต
เออเออ
เห็นเจ้าคือหู
กูคิดว่า
หูคักหูแน่
เออ
แต่ว่า
ไปถามเจ้าเนี่ย
เออ
ให้ถามจังๆนะ
เออ
มาเล่นตลกนี่ หัวหน้าใหญ่เพิ่นรู้ไป เจ้าแจ้งหัวหน้าใหญ่เพิ่นไป
มีผู้ใหญ่ก็กูอีกอยู่ติ คือจังได
ผีปอบมึง
ไผ
เอาหัวหน้านกแหมหัวหน้านกเพิ่นรู้ไปจะมาเล่นตลกเนี่ย
โอ้ เอาลงไปค่อยบอกมันก็ได้ดอก
เอาขันลงไปแล้วบอกเจ้าสิไปรับค่าตัวครับไผเจ้าจะได้ค่าตัวบ่
เอา ค่าตัวกูเบิกง่ายก็ได้
เออ เบิกง่ายอยู่ติ
เออ
ค่าตัวเจ้าเบิกง่าย
เออ
บัดค่าตัวมกข่อยคือเบิกยากแต่สั่น
สร้างสร้างสู้แล้ว
เอาอยู่ปอบมึงเบิกยากอยู่ติ
เบาเหรียญซื้อ
ให้ถามอีกจักความเนี่ย จะเครียดได้กันข่อยถามเจ้า
เออ
เออ
แต่งหน้ามาแต่ร้านไหนก็ว่า
เอา อันกูย่างไก่กูไปขายลอตเตอรี่
เหรอ
กูก็เลยย่างไก่อันร้านเสริมสวย
อ๋อ
กูเลยขายลอตเตอรี่ให้เพื่อน
โอ้ขายลอตเตอรี่ร้านเสริมสวย
เออบัดนี้พ่อกูขายลอตเตอรี่ให้เพื่อนแล้วเขาเจ้าเรียกว่ากูเลยบอกว่าอันมือแรกนี่สิไปแต่งสิไปขึ้นเวทีน้ำพี่หกกูเด้
โอ้โอ้โอ้
บัดที่นี่กูก็เลยบอกว่าสิใส่สูทเพชรเจ้าแต่งหน้าใส่สูทเพชรให้ข่อยเด้อ
เออ โอ้ยกันดังสิเพราะเป็นใส่สูทเพชรจักเม็ดเด้
บัดที่นี่ พ่อเขาเจ้าแต่งหน้าแล้วเพื่อนก็กระจกแม่กูซองเด้
งามบ่
เพื่อนก็ว่างามอยู่
อ่า
แต่กูบ่รู้เนาะกูตาบอด
เจ้าก็รู้ว่างามสนา
กูคิดว่า
อ่ะ
โอ้คิดว่าตลอด
อัน
ตาย
จน
นี้แสดงว่านี่แผงลอตเตอรี่เจ้าตีนี่
ไปไหมพี่ปอบพอพี่เป่า
อีหยัง
เออแผงลอตเตอรี่ตีนี่
ของกูนี่ล่ะ
ขายป่ะ
ขายตัว
ตีขายกับเปิดมาขายใช่ไหม
มึงเสียงวดมึงหันหรืองวดต่อไป
เอามาว่าดีแท้
มีฮอตลอตเตอรี่
เป็นตา
ไม่ว่า
ขาย
สื่อแม่มันเหรอ
ลอตเตอรี่มือสองตีเดียวนี่
เอางวดมึงหันนี่กูขายเครื่องราคา
เท่าไหร่
ห้าสิบบาท
งวดนี้ขายจักบาท
กูขายร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งจะไหน เพราะได้ขายแปดสิบแหม่
เอาแปดสิบกระซ้างแล้วค่าบริการดียี่สิบบาทได้ไปกูตี
เอาขายลอตเตอรี่ไม่ว่าค่าบริการติ
มีตัว
นี่ตัวนะ
ไปละร้อยติ
แค่
ก็จะอุดหนุนจักใบอยู่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะ
เอาจากใบ
เบิ่งก่อน เอาใบเดียว
อ่าแบบแค่ใบเดียวตี
เอาใบห้าร้อยได้นี่
เอา ใบเดียวมึงคือดึงสองเทียวะ
เอาอย่าฟ้าบันนี้คอยบ้านได้ซื้ออยู่
เดี๋ยวเบิ่งเงินก่อนใบใบยังก่อ
ใบ
ห้าร้อย
ไปหาร้อยตี
ใบห้าร้อย
ปักเป็ดได้
ไม่อย่างอีก
ตัวกู
ตัวบางไหน
ตัวอีหยัง
ใบร้อยต้นมึงกูแทกหนาเบิ้งดูนี่
เอาขึ้นรู้
เอากูแทกหนาเบิ้งแล้วใบร้อยมันซ้ำนี่
เอาใบร้อยก็เอาร้อยนึงเราก็เอาใบเดียว
เอาขึ้นมาใบหนึ่งมึงดึงสองเทียกูได้ยินเสียงอยู่
เจ้าขึ้นรู้ว่าก็ดึงสองเทีย
กูคิดว่า แม่นอีหลีแม่มึงเอ้ยก็เป็นกูเสียเปรียบ
บันนี้ตาคอย
เอียงก่อ
ตาคอยคอยกระเฮ็ดมักเลขคือกันงวดนี้คอยมักฟันเน้นๆเนาะเนาะแม่คอยฟันบ่ขึ้นนี่
เออ
ฟันว่างุ่นขับสร้างบินขับแต่ฟังโขง
ได้ตัวใด
เออเอาเรียกเอาตุ้นเรียกเอา
ยุ่งครับ
อยู่พี่อยู่พี่
ตู้ทักไหน
พี่ปอบปอบพี่เป่า
เออ
กูสิซื้อเจ็ดเก่ากับเจ็ดหายังไม่ผู้ใดมาซื้อน้ำกูเด้อกูสิบอกไว้ให้
เจ็ดเก้ากับเจ็ดมึงมักหลักเก้าตี
เออเออซื้อเลย
เดี๋ยวเจ็ดเก้ากูมาขาย
เอาเป็นหยัง
ไปยังเอา
เอา
ไปยัง
ถ้าจะมึงถือมากกูสิมีทีบอยู่ดื้อลอตเตอรี่น้ำกูแหม
อ้าว
เอา
กูว่าเงินแต่มันหวงห้อลอตเตอรี่วะนี่แม่
กระหวงต้องขันถ้าจะมึงถือไม่เห็นจังใดอยู่กูถามดู
เดี๋ยวก็สิไปคืนเงินอยู่ธนาคารสัตว์ตัวนะ
อี
เอานี่เจ็ดหาใบหนึ่งนะค่ะคุณแม่
เออ
ใบหนึ่งจังไหน
เอาใบเดียว
มันสองใบ
ใบเดียว
อันข้างล่างนี่เควสเป็นคู่เป็นคู่ไว้
ตาบอดแม่มันจะมาหูดีกับดอกกระเดียแท้
โอ้ยลองเบิ้งซะแล้ว
หนึ่งหนึ่งมีบ่หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
เออ
เดี๋ยวกูค้ำเมืองก่อน หนึ่งหนึ่งบ่มี
มีเอามีอย่างสัน
มีแต่สิบเอ็ด
มันก็เดียวกันตัวหนึ่งหนึ่งกับสิบเอ็ดไหม
มึงเอาจากใบ
บ่เอาดอกถามซื้อ
ถามหาที่แตกดิ
ก็เอา
ไม่ใช่แด่เจ้าจะซื้อบ่ลอตเตอรี่
บ่มีเงินซื้อ
ข่อยบ่ซื้อดอกเพราะว่าข่อยบ่ถือสโลกกับผู้ขาย
เป็นตลกแมมยังมาถูกแถ
มันเป็นน้ำอีหาแหละผ้ากูถูก
มาเงือดแถ
บ่ถูกใจใดมื้อนี้เอาขี่รถไปปั่นกุมภาวะได้จ้างเขาลากมาปั๊มกาดาวนี่เนาะ
ที่
รถแม่มันหยังมาห่างเถอะ
รถอีไหนเฮ้ย
อีหามึง
รถอีปอบได้บุ
รถอีปอบเท่าหัวสมๆนั่น จะว่าขี่ไปหาเมียมันขี่ไปแล้วไปห้างทิมซื้อๆวันนี้แม่เนาะเฮ้ย
คิดว่าคิดว่างวดหน้าสิมาอีกบ่เกาะ
ตัวใดค่ะ
หมายถึงลอตเตอรี่บ่
เจ้าแม่สิมาอีกบ่ซั่นดอก
คือว่าไ่เห็นกูอีกโดนอยู่
ไปขายสบู่ฟ้าไหลแค่ซะ
ป้าดอันนี้อันนี้เอาใบเดียวด้วยค่ะ
สบู่ ใบเดียวเพราะว่าหันมึงดึงอยู่ทางนี้เด้เอี้ยน อิดไดโนเสาร์
เอา
เอาคือรู้จักว่าเขาคือ
โว้ยให้เกียรติได้กูจะตบโกนปากเอาดอกเว้ย
เจ้าคือรู้จักว่าเขาคือไดโนเสาร์
ไม่
กูว่ามันผู้ใหญ่ กูคิดว่าอีกล่ะ
โอ้
ตาบอด
จะเป็นปากเสียเนาะ
ว่า
เอาใบเดียวเนี่ยใบเดียว
สองใบ
เอาคือหัว
มึง มึงดึงอยู่ลางอันลางกูเนี่ยเป็นยิบเป็นคู่เป็นคู่ไว้เนี่ยมึงมึงตาบอ
เออเอาสองกับสองสนะเอาจังสี่เด้อเมื่อกี้เพิ่น
เออ เออ
อีเพียมันใจเท่าไหร่ก่อ
ได้ร้อยหนึ่งกูดึงขึ้นแล้วใบหนึ่งอยู่ด่ากูดี
พอดีเนาะ
พอดีจังได
เอากับหมายความว่าพอดีเขาใจเจ้าพอดี
เออมันใจพอดีอยู่
เออแต่ว่ามันงวดนี้ขอขอข้างเจ้ากันแล้วกันงวดชนงวดนะคะ
ให้กูนำมาเก็บอีกเนี่ย
แมน
แม่มึงเอ้ยกูจะได้เงินมอนบาทดีเนาะ
เส้นอยู่ใส่
กูจะได้เงินใส่ไปซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลอีกบาทดิ
เส้นอยู่ใส่กระจายอยู่หันนะคะเอาไม่ไฟเจ้าบ่
เส้นอยู่ใส่
แมนอยู่
เอาตี
โอ้ย
ฝันอยู่แต่ว่าบ่อยากซื้อปานใด
เป็นอย่างคือว่าจังงัน
บ่ถือสโลกก็พอค่า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเว่าจะค้ำเนี่ยเถอะเออ
เมาโลดค่ะ
เห็นคนตาบอดแล้วเป็นยังกูก็เกิดความหักใครแบบอยากปฏิสนธิเนี่ย
มันเป็นอะไร
เถ่า
ปฏิสนธิ
ปฏิ
พี่ปอบ
มาคนตาบอดทีนี้กูก็สอยให้เพิ่นจะค้ำกันสอยสอยพี่น้องฟังสอย
สนธิแค่ไหนนี่
เออ
นกคุมลีซีกับนกขอด เอาผัวตาบอดนี่เนาะจังสนุกเสียค่อย
ผัวมาตะเมียมึงเสียระเบิงผมบอวันจินตลาห้างนี่ไหม
ว่าส่งผมน้องเสียได้เลยน้องเสีย
เออ
เชี่ยหยังค่ะ
เสียตดหมา
โอ้ยสภาพกูยืนไกลกูเป็นหินหินละเนาะ
โอ้ เกิดไหล
สิไปไสต่อ
ไปแหงบักปอกแปก
นั่น
เอาหูจักฮอดบักปอกแป๊กติ
ไม่อยาก เอาก็จำเสียงได้
เอาเจ้าก็รู้ ก็รู้ว่ามือกวางซื้อปอกแป๊ก
เราคิดว่า
จำเสียงมันได้
ตี
อ๋อ
ว่ามันคิดว่า
บักปอกแปกมันเมียหลายตัว
เนี่ยเนี่ยก็เห็นเมียเขาอีก
นี่ยังก่อ
ก็เห็นเมียเขาอีก
กูคิดว่า
เออ
ผัวอีสีเดี๋ยวบัดนี้
ผัวยี่สี
อือ
ปรากฏว่าน้ำบ่อาบปติ
เออเอา เจ้าไหนเจ้า
อีสีถิ่มมันแล้ว
ดี
อี
โอ
อี้สีถิ่มมันแล้ว เขาตะกี้อีสีเห็นงานอยู่ขอนแก่น
เออเออเออ
เออ
ป่าที่นี่ตอนนี้อีสีโลกเป็นอยู่พัทยา
เออ
เออ
มันไปพ่อคุยฝรั่ง
เออ
มันก็เลยถิ่มบักคุยหน่อยๆ
เออ
โอ
เนี่ย
้
เจ้าคือรู้
รุ่นนี้
กูคิดว่า
เออ
แม่
เออ
ขั้นรุ่นนี้มันใหญ่ขอสิเถียงอยู่
ไผ
นี่ผัวอีสีเนี่ย
ตี
เปิดออกอาจจะบ่ซ้ำดักแด้นอนขดอยู่ในกันไปตองในตี
เอาตุน
เบาอยู่ เบาอยู่นี่มันอ้วนยี่หลีตี
อ้วนแล้วเนาะ
ตุน
ขา
ผัวอีสีกับมึงน้ำหนักสิบ่ไก่เคียงกันอยู่ติ
พอสิไหมปากเจ้าได้แม่
เอาคันกูถามความจริงบ่สิมาไหมปากแม่
ปฏิโท
มึงว่าเขาบ่มีไหมมึงมีวาสนา
อืม
นี่อยู่
เออคันมึงมีแล้วมันก็ต้องมีคือกันหั่นล่ะ
นี่บ่
ละ
ให้กูลองเบิ่งก็ดู
โอ้ย
เอาแน่
เออ
เอาพี่ปอบ หีนูและสิเลือน
นั่น
เอาแน่
อีสีมันปากันกับบักวันแล้วเจ้าปากันกับผัวไป
เอา
ป่าเฮ้ยบ่ป่าบอกมาเดี๋ยวนี้
หมาสีแมงเอ้ย มาบอกหากูหาที่แตกกูเตะจัง
อยู่พี่
ข้างหลังคุณแม่
มันอยู่ทางคุณ
ฮะ
อยู่พี่
เดี๋ยวละ
เฮ้ยมึงนี่
ไปยังดอกแม่นป่าป่าป่ากะสร้างก่อยฮักเจ้าคือเก่าหลังหัวหน้า
ขี่กูดิ
อีหลีอยู่น้ำไผ่ข่อยก็บ่สบายใจถ้าอยู่น้ำเจ้าดอกประเภทขูดรีดนี่ก็ถนัดนักแล้ว
หัวหน้าหัวหน้า หัวหน้า มันมาอยู่นี่มันก็บอกกับนก
บ่ได้ว่าหัวหน้า
อย่าไปเอื้อนหัวหน้า
จะเอิ้นเดี๋ยวหัวหน้าอยู่ทั้งเวทีเขาบ่เอิ้น
เออเอออีนูมันติดตายตีนี่
อีนูกับรถเอื้อนมันเป็นหยังเดียว
ก็จังว่าอีนูอีนู
โน
มึงเอิ้นหนูเสือๆมึงติดตายมึงเอิ้นอีหาที่แตกกูติยันมึงยักบาทดิ
เออเออนูละ
โนโน
กูคือว่าถือกดิเขียนนะหือ
ใหญ่สิว่าอันหนึ่งสู้หนูฟังตรงๆเด้อหนูเด้อ
ว่าบุใหญ่พะนะ
มันไปอยู่น้ำหนูอยู่บ้านวิกตอเรียขอนแก่นมันก็ว่าอยู่น้ำหนูสำบายใจที่สุดแมันบ่
แมน
อืม
มันมาอยู่น้ำนกเมื่อวานนี่มันบีบขาให้นกมันก็ว่าอยู่ใส่กับบ่สำบายใจคืออยู่น้ำเจ้าดอกพะนามันว่าน่ะ
เนี่ยความจริง
คอยหัวจักสันดานมายุดบักเป็ดนี่
มันเป็นแบบไหน
มันต่อแหล
เสฟาดมันโลด
แมนอยู่ การ
เออ
ความต่อแหลมันก็ออกจากปากเจ้าใส่ละค่ายใส่ข่อยน่ะ
กูเงือดไหล
เนาะ
มึงมาเว้าเรื่องผัวกูหาที่แตก ไปบ่เป็นเลยกู
เอาจะบอกอยู่นี่จะมีผัว
กูปาแล้วกูปาแล้ว
ปลาอะไรตีโอ้ปลาบักนั่นเลยมาเอาบักอยู่บุรีรัมย์
เออ บักใดว่าอยู่บุรีรัมย์
จักแล้ว
บักซื้อมันซื้ออย่างหือ
โอ้มันซื้อบักแซก
กูจื้อบ่ได้
แต่ว่า
หลายบท
ข่อยขออย่างหนึ่งเด้อ
เออ
ขันมือถือขันมือเจ้ามือเผาเจ้าข่อยขอเป็นผู้อ่านประวัติ
สันดานหมา
คนจะอ่านแต่ตีหาเลย
ตัวซับ
แม่มึง
ก็จีคักว่ะ
อีหลี
ตัวได้เผาสิบหกทุ่มเครื่องอีกมึงมึงบุญบ่
คิดว่าอยู่
คิดว่า
แม่
เออ
ข่อยได้ยินอยู่
ว่า
ว่าช่วงเจ้าหายไปโดนๆนี่ลูกหลานลูกน้องนี่ถามหาเจ้าแตกวืนวืน
เออ
ว่าเจ้าไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเว่าอยู่นี่เจ้าเอาเมียบ่แม่
เออ เอาผัวตัว
เอาผัวขึ้นสิมีลูก
ผัวกูมีลูกติดนะบักฮา
อ๋อ
ผีปอบ
ตุติตายติสุมาบอกความจริงดิ
โอ๊ยแต่ ไม่ยังดอกผู้อยู่นี่ลูกน้องซุ่มอยู่นี่ก็คิดฮอดเจ้าเมิด
เออ
เออ
ห้าลังมือลังเว้นขันลูกน้องเขามันเขาก็ตั้งเต้นทา
เออ
สวดบังสกุลทา
อีหลีติ
เจ้าก็เลยมาแต่ว่าแต่งหน้าจังซี่เพราะเป็นแต่ใส่สุดนี่เด้ข่อยว่า
เออ ใส่สุดไหน
สุดผามาเขาปุ้นไปสันแม่ โอ้ยร้านแต่งหน้าไหมอัปปีซาลอนบ่เหรอ
โอ้ย
นาย
อ่อนแอนซา
แม่
อ่อนแน่นเตะ
ลอน
ไม่อ่อนติแต้งให้โอ้สมบัติบนตางกับจากเล่าละเนาะ
เออ แล้วบอกว่าสะใจหลายแล้วว่า
แล้วเบา
รอโอกาสดีมาโดนแล้วแล้วว่า
แล้วเบามือเลยได้เดี๋ยวว่า
เอ้ ยอ่อนซ้อนอะไร
แม่ ปันนี้โชว์ต่อไป
ชั่วอย่าง
ค่ะ
ลูกไส้เจ้าสีออก
ลูกไส้สิออกตี
เออ
บักหนาเงี้ยวๆนะบอก
อ้าว
มันเฮ็ดจังได๋ฮือมันสิ
ได้มั้ง
จะมันว่าให้เกียรติศิลปิน
แก้ได้ฮือ
โอ้ย
ว่าให้เกียรตินักแสดงจักเม็ดจักเนาเนาะ
เจ้าจักว่าเจ้าจะบ่ได้ค่าตัวได้ลงไปได้ว่าเขาหนาเน่า
เอากูเบิกอีกผู้หนึ่งก็ได้ตัวเดียวดิ
ไผ่ยะนี่
ผู้ใด
เอาต่ำดี
อ๋อ
ลูกกูมีสองคนตัวเดียวดิกูจะเป็นสะอ่อนยังผู้เดียว
นี่นี่ เออหัวหน้าตั้มแล้วเบิกง่ายเยอะ
เออ
แม่นเยอะ
คิดว่าจะได้เบิกบ่ล่ะเขาค่าอยากเลี้ยงงูอยู่นั่น เขาจะงูโจกข้อเจ้าเดียว
กูได้ให้ มือเว้นกับงูมาใส่กู
เจ้าย่านหยัง
ย่านงู
เจ้าของเป็ดแต่ย่านก็งู
เป็นหยังอ่ะ
เจ้าของเป็ดแต่ชีเดียดก็งูกว่าเบิ้งอยู่นี่
ผู้ใดเบิกกันดูดูเอางูใส่มันหลุดอะสู้
ก็สิงโตนี่ไหม
เอาแม่บัดนี้คอยโอกาสเจ้า
ว่า
คอยเป็นพิธีกรมาโดนแล้วเจ้าเป็นผู้เปิดลูกเจ้าออกได้ไป
ลำดับต่อจากนี้ไป
โอ้
วางสิบอเขาวางสิบอ
เออ
เออ
มา
แฟนแฟนที่รักท่านผู้มีเกียรติสนอ
โอ้
เจ้าคือคือโคตรโศกงานศพแต่ว่า
แฟน
แบบว่า
แฟนแฟนที่รักท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ครับผม
เขาวางสิบอ
แมนวางสิแหละ
ลำดับต่อจากนี้ลำดับอีกแล้ว
ลำดับนะ
แฟนแฟนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
ครับผม
ลำดับต่อจากนี้ไป ขอเชิญแฟน
แฟนหมัดแฟนมวยทุกท่าน
โอ้ย
แฟนเพียงแฟนหมอล
แฟนเพลงแฟนหมอลำ
เออ
พบกับพระเอกหนุ่มผู้นำทีมงาน
ครับผม
หมอลำเสียงวิหก
ครับผม
พระเอกนกพงศกร
ำเชิญค่ะ